เล่นไม่ได้เลย
ได้ปืนแล้ว
จับสไนแม่ง จับสไนแม่ง
Double kill.
เฮ้ย มึงมาเยอะจังเลยอะ กระสุนกูหมดแล้ว
Triple kill.
ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ เฮ้ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ มีอะไรค่อยๆคุยกัน เฮ้ย ใครอีกเนี่ย
ขอไอซ์วอลหน่อย
โอ้ กูงอมจัดแล้ว เอาแล้ว เล่นได้แล้ว โอ้ย มันก็ตายอยู่ดีอะ